สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านสวนนะคะ บนเนื้อที่ หนึ่งงาน ห้าสิบห้า ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ยกพื้นสูงนะคะทุกท่าน มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ใต้ถุนโล่งนะคะ อยู่ใกล้ตลาดและหน่วยงานราชการต่างๆค่ะทุกท่าน อยู่ติดเขตเทศบาล ชุมชนบ้านช่องโค ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ เนื้อที่ หนึ่งงาน ห้าสิบห้า ตารางวาค่ะทุกท่าน มีพื้นที่เหลือให้ทำสวนด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม นัดชมที่ดินแปลงจริงประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะทุกท่าน สายตรงไปตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดต่างๆของบ้านและที่ดินในคลิปนี้ไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ